สวัสดีครับก็วันนี้นะ มารีวิวตัวใหม่นะครับเนี่ยอันนี้เป็นไดโนเสาร์ที่ชื่อว่า Proceratosaurus นะเดี๋ยวมา นับอันดับแรกแนะนำกล่องก่อนนี่ครับ อันนี้แกะออกมาแล้ว เป็นของแมทธิวแล้วก็เป็นของไดโนไลวอลนะครับนี่ มีชื่อเขียนนะครับ Proceratosaurus เดี๋ยวแล้วก็ตัวกล่องนี้ที่ผมแกะออกมาแล้วนะ เป็นของแมทธิวเหมือนเดิมนะ ก็นี้ครับด้านหลังกล่องจะมีพวกนี้ครับนี่ แรปเตอร์ชาลีโคเล็กแล้วก็อะไรมิซาซอรัสแล้วก็นี่ครับ Proceratosaurus ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับตัวกล่อง แล้วก็ไปมาดูที่ตัว Proceratosaurus นะ นี่ครับตรงนี้ก็มาเริ่มจากหน้าก่อน นะครับหน้ามันจะเป็นแบบนี้ครับนี่ตาเป็นตาสีเขียวแล้วก็ตรงนี้จะเป็นออกสีส้มๆอันนี้ออกสีส้มเหลืองก็ฟันจะออกเป็น สีแบบ ขาวๆขุ่นๆนิดนึงแต่ตรงนี้ผมเอามาใส่สีใหม่เข้าไปเพราะแบบ มันจะมันเริ่มถลอกแล้วอะ แล้วก็เนี่ยครับ ก็จะมีลายสีส้มแล้วก็ตัวออกสีน้ำตาลครับนี่ ข้างในปากครับเนี่ยพังผืดกับลิ้นก็จะเป็นกับข้างในตรง ตรงนี้นี้จะเป็นแบบสีเดียวกันเลยนะ ก็คือเป็นออกสีชมพูชมพูนะครับนี่ แต่เพดานปากเนี่ยจะไม่มีนะ จะไม่มีการลงแล้วก็แบบนี้ ใต้คอก็มีการลงสีส้มแล้วก็อันนี้แบบนี้ นี่ครับเล็บมือเล็บเท้าก็ไม่มีการลงนะ แล้วก็หางเป็นสีส้ม แบบนี้เลย มาดูที่จุดขยับนะครับนี่ ปากครับก็แบบ จับได้ครับแต่เมื่อก่อนเราชอบเปิดปากเงี้ยเพราะแบบทันทีที่มาดูตรงนี้มันก็จะถลอกนะครับ แล้วก็ เปิดปากก็จะเห็นแบบนี้ครับแล้วก็แบบนี่ แขนขยับได้หมุนได้ ขาก็ขยับได้เหมือนกันนะ ข้างนี้ก็ได้ครับนี่ ก็ขา ข้างนี้ก็เหมือนกันครับแล้วก็นี่ หางสามารถหมุนได้ครับนี่แบบนี้ ครับ นี่แล้วก็มาดูดีเทลพวกกิจนะ แล้วก็มีตาปั๊มอยู่ตรงนี้นะ มันอาจจะไม่ค่อยเห็นนะ แล้วก็เนี่ยข้างนี้ก็มีนิดนึง แล้วก็นี่มันมีสแกนโค้ดตรงนี้ให้เราไปสแกนกันด้วย ก็ไปสแกนกันนะครับนี่ ครับ แล้วก็มัน มันจะแถมการ์ดมาให้ด้วยครับ เป็นการ์ดของ เป็นโปรเซราโตซอรัส เป็นการ์ดของ ส่วนมากรุ่นของ Dino Rival มันจะมีรุ่นที่แถมการ์ดแค่รุ่นเดียวแล้วก็นี่ นี่ก็จะเป็น เขียนว่าโปรเซราโตซอรัส แล้วก็ มีหน้าตาคล้ายๆกับตัวนี้เลย แล้วก็จะมีพวกค่าต่างๆ อันนี้น้ำหนักอยู่ที่สาม แล้วก็ความเร็วห้า ความฉลาดสี่ แล้วก็การโจมตีสี่รวมไปสิบหกนะครับ แล้วก็ ข้างหลังจะมีว่า Dino Rival กับอันนี้ แล้วก็หางขยับได้ แล้วก็ วัดขนาดนะเดี๋ยวไปเอาของก่อนแป๊บนึง นี่ครับไม้บรรทัด แป๊บนึงอ่ะ แขน ความยาวนะ ความยาวประมาณสักสิบห้าเซนนะก็คือประมาณไม้บรรทัดหนึ่งเลย หลายคนอาจจะมองว่ามันแบบมันตัวเล็กนะ แต่ผมมองว่าขนาดมันพอดี พอดีมือขนาดประมาณฝ่ามือ แล้วก็เดี๋ยวความสูงจากพื้นถึงงอตรงหัวเนี่ยก็ ประมาณแปดเซนครึ่งนะ ประมาณแปดเซนครึ่งนะ ตัวมันไม่ค่อยใหญ่มาก ก็การเทียบขนาดนะครับ เทียบกับ เล็กอันนี้ครับที่เป็นยี่ห้อเดียวกันนะ จากหลายของโดมิเนียครับเนี่ยดูดิ ดูตัวเล็กไปเลย นะครับ เห็นแค่เท้านะครับ แล้วก็ เอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็มาเทียบกัน วางไว้อย่างเงี้ยโอ้โหดูดิ ตัวตัวเท่านี้ เองนะครับแต่ก็ ไปแล้วก็ไปเอาที่เกนโตซอรัสมา อันนี้ก็ยังใหญ่ค่อนข้างใหญ่นะเมื่อเทียบกับมัน ครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละ นะก็จบ จบแล้วนะครับ